欢迎大家来上汉语课สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีที่ สอง ปีที่ สาม โรงเรียนบ้านห้วยปราบทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราซื้ออัศวินอินตาพวงนะครับ หรือเราซื้อ Oscar นะครับ จะมาสอนภาษาจีนเนื้อหาแรกกันครับ เราจะมาเรียนกันเรื่องตัวเลขกัน ตัวเลขภาษาจีนพูดว่าสู้จื้อออกเสียงพร้อมกันนะครับ สู้จื้อวันนี้จะมีตัวเลขตัวใดบ้างมาเรียนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัวอักษร e e นะครับก็คือ หนึ่ง เลข หนึ่ง นั่นเองนะครับ ให้ทุกคนออกเสียงพร้อมกัน e e ครับ เก่งมากครับ e e ก็คือเลข หนึ่ง นะครับ จากนั้นครับตัวต่อไปครับก็คือ สอง นั่นเอง สอง เราพูดว่า เออ เออ ให้นักเรียนทุกคนออกเสียงพร้อมกันครับ เออ เออ เก่งมากครับ เออ ก็คือเลข สอง ใช่ไหมครับ และเลขลำดับต่อไปก็คือเลข นี่เองครับ เลขที่ สาม ครับ สาม เราพูดว่าซานซานไหนทุกคนลองออกเสียงพร้อมกันครับซานซานหมายเลข สาม เก่งมากครับ และลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเลขที่ครับ เลขต่อไปนะครับก็คือเลขที่ สี่ นั่นเองนะครับ เลขที่ สี่ ภาษาจีนเราพูดคำว่าซื่อซื่อออกเสียงพร้อมกันครับซื่อครับซื่อคือเลขที่ สี่ เก่งมากครับ และเลขลำดับสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็คือเลขที่ ห้า ครับ เราออกเสียงเลขที่ ห้า ว่า อู อู ให้นักเรียนทุกคนออกเสียงพร้อมกันครับ อู อู เก่งมากครับ อูนะครับก็คือเลขที่ ห้า ครับ เรามาทบทวนกันสิครับว่าวันนี้เราเรียนไปแล้วกันกี่ตัวครับ ตัวแรกนะครับก็คือ e e e ก็คือเลขหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนพูดพร้อมกันครับ e e เก่งมากครับ และเลขลำดับต่อไปนะครับก็คือเลขที่ สอง นะครับ สอง เราพูดว่าเออเออให้นักเรียนพูดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับ เออเออเออก็คือเลขที่ สอง นั่นเองครับ เก่งมากๆครับ เลขลำดับต่อไปนะครับก็คือเลขที่ สาม ครับ เราพูดว่าซานซานให้นักเรียนออกเสียงพร้อมกันครับซานเก่งมากครับซานก็คือเลขที่ สาม ครับ ต่อไปครับซื่อซื่อซื่อก็คือเลขที่ สี่ นั่นเองครับ ให้นักเรียนออกเสียงพร้อมกันครับ ซื่อ ซื่อ ซื่อคือเลขที่สี่ครับ และเราจะทบทวนเลขลำดับสุดท้ายนะครับ ก็คือเลขที่ห้าครับ เลขที่ห้าเราออกเสียงพร้อมกันว่า อู อู อูก็คือเลขที่ห้านั่นเองครับ อ่า เรามาทบทวนกันนะครับ หนึ่งถึงห้า นะครับ 一二三四五一二三四五一ก็คือเลขอะไรครับ เลขที่หนึ่งครับ 二二二คือเลขที่สองนะครับ 三三三คือเลขที่สามครับ 四四四คือเลขที่สี่และสุดท้ายนะครับคืออู อู อูคือเลขที่ห้าครับ ครับยังไงวันนี้นะครับ เราซื้อขอฝากตัวเลขสู้จื้อนะครับสู้จื้อนะครับ หนึ่งถึงห้า 一二三四五ไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วต่อไปเราจะมาเรียนเลขที่หกถึงเลขที่สิบกันครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ รักษาสุขภาพด้วยครับ ขอบคุณครับ 再见。